แม่ เวลาเราจะเรียกเขาเรียกแมวกวักใช่ไหม
ใช่
อะไรเนี่ยนะครับ
มันมีนางกวักแล้วก็แมวกวัก
นะฮะปรากฏว่ามันมีเหตุครับเพจชื่อว่ามีน้ำยาบุฟเฟ่ข้าวแกงและขนมจีน
ชื่อเพจอะคะ
ชื่อเพจไม่น่าเชื่อนะ
น่ากินมาก
มีน้ำยาบุฟเฟ่ข้าวแกงและขนมจีนครับ
ค่ะ
เขาโพสต์ข้อความนะฮะบอกว่าไม่รู้ว่าโตกันมาแบบไหน อยากได้ก็หยิบไปเฉยเลย แมวไข่ย้อยของฉัน3ตัวก็เอาไปหมด แมวไข่ย้อย
ชื่อแมวอะคะ
แจ้งความดีไหมเนี่ยจะได้เป็นบทเรียนจะได้ไม่ไปทำที่อื่น มาตรา334มีมาตราด้วยนะ
เป็นนักกฎหมาย
การหยิบฉวยของผู้อื่นไปโดยเจ้าของไม่อนุญาตถือว่าเป็นความผิดฐานลักทรัพย์มีโทษจำคุก1ปีถึง3ปีปรับ
นั่น
20,000 ถึง 100,000 บาทบอกเลยว่าโคตรไม่คุ้ม กะที่หยิบไปเอายังไงกับคนแบบนี้ดีครับแล้วเขาก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดมา
คือกล้อง เขาเห็นอ๋อนี่ไงเห็นตอนหยิบเลยอ่ะ
นะครับ หยิบไปนี่แหละฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่2มกราที่ผ่านมานะครับ ผู้สื่อข่าวก็ไปที่ร้านนี้เลยฮะน้ำยาบุฟเฟ่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
อยู่ที่ถนนพระยาสัจจาตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี เจ้าของก็คือคุณวิรัต แกก็ชี้จุดให้ดูว่าเนี่ยวางตุ๊กตาแมวกวักเอาไว้ แล้วก็บอกว่าที่เอาไปลงเฟซเพราะต้องการเตือนว่าอย่าไปทำแบบนี้เลยอย่าไปทำแบบนี้ที่ไหนอีกให้รู้ว่าสิ่งที่ทำไม่ถูกต้องนะครับเมื่อวันที่2มกราเนี่ยปิดร้านเพราะว่ามันเป็นวันหยุดปีใหม่นั่นแหละ พอเปิดร้านมาวันที่3ก็เอ้าตุ๊กตาแมวกวักที่ตั้งอยู่หน้าร้านหายไป มันก็ไม่ได้มีค่าราคาอะไรมากมายครับตัวละ50 บาท ก็ไปเปิดกล้องวงจรปิดดูก็รู้ว่าเอ้ามีคนหยิบเข้าไปนะเนี่ย ก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม คิดว่าจะไปแจ้งความเป็นบทเรียนกับคนที่ขโมยไปเพราะว่าหยิบของคนอื่นไปเนี่ยนะครับ เหมือนกับหยิบไปแบบเฉยๆไม่รู้สึกรู้สาอะไรมันก็แปลกๆใช่ไหมก็อยากจะไปแจ้งความเหมือนกันแหละนะฮะ
คงจะคิดว่าของเล็กๆไม่มีค่าหรอกมั้ง
อ่ะฟังดูนะครับ
คือมันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วครับเอาหยิบไปเฉยๆไม่ได้มีความรู้สึกรู้สาอะไร ก็ว่าจะ
ในกล้องเนี่ยเขามากันกี่คนคะ
มากัน3 คนแล้วก็อุ้มเด็กคนหนึ่งครับผมรถ
ไม่มีใครห้ามปรามอะไรกันเลย
ไม่มีครับไม่มีเลย
หยิบไปเฉยๆเลย
หยิบไปเฉยๆเลยครับน่าจะชอบนั่นแหละครับก็เลยหยิบไป
อืมมีอะไรอยากจะฝากถึงคนคนนั้นหน่อยไหมคะ
ครับผม จริงๆก็ไม่เชิงว่าอยากจะฝากครับจริงๆแค่อยากจะบอกว่าไอ้การที่คุณทำอยู่ครับมันเป็นนิสัยที่ไม่น่ารักเลยครับมัน
อืม
แล้วจริงๆมันมีความผิดนะครับมันเป็นอาญานะครับ
อืม ค่ะ
จำคุก1 ถึง 3 ปีปรับ 20,000 ถึงแสนเลยนะครับ
อืม
แสดงว่าแกจบกฎหมายมาแน่เลยเนี่ย
ใช่ใช่แกจบมาเยอะเลยแต่แกมาทำร้านอาหารนะครับ
นะ แกแม่นมากเลย นะ คือ